การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ 10 กรกฎาคม 2567 กองทุนสื่อเปิดตัวการ์ตูนแอนิเมชันแฟนตาซี ส่งเสริมคุณธรรมเรื่อง Carnival World สี่ล้อไล่ล่าทะลุฝัน ส่งเสริมคุณธรรมสำหรับเด็กและเยาวชน ตามหลักพระพุทธศาสนา โดยปรับปรุงให้เข้าใจง่ายและเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบัน ผ่านตัวละคร Carnival World ตามหัวข้อหลักธรรม พละห้ากรรมและผลของกรรม มงคล 38 ประการ อิทธิบาท 4 พรหมวิหาร 4 กัลยาณมิตร และโยนิโสมนสิการ 25 กรกฎาคม 2567 เปิดตัวโครงการ Thailand Long Stay ภาพยนตร์สารคดีพหุวัฒนธรรม เรื่องราวของชาวต่างชาติที่มาลองดูอยู่ยาวในประเทศไทย สื่อสารให้ประชาชนได้เข้าใจและเห็นคุณค่าของพหุวัฒนธรรม นำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติวิธี รวมถึงยังเป็นการส่งเสริมเอกลักษณ์ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เสริมสร้างความสมานฉันท์ในสังคม 1-2 สิงหาคม 2567 กองทุนสื่อร่วมกับสำนักข่าว AFP จัดอบรมหลักสูตรการตรวจสอบข่าวลวงข่าวปลอมระดับสูง สร้างทักษะการตรวจสอบข่าวปลอม หยุดผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ และความเสียหายของประเทศ ติวเข้มเครื่องมือและกระบวนการตรวจสอบ รู้เท่าทัน AI เพื่อให้ประชาชนรู้เท่าทันข้อมูลเท็จ 21 สิงหาคม 2567 แถลงข่าวเปิดตัวโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กปีที่ 3 การอบรมพัฒนาผู้สูงอายุให้ก้าวทันเทคโนโลยี ลดช่องว่างระหว่างวัย และกระตุ้นเรื่อง Active Aging การนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย โดยแบ่งออกเป็น 5 หลักสูตร 1. Yo Creator ผลิตสื่อด้วยโทรศัพท์มือถือ 2. Yo Storyteller นักเล่าเรื่องออนไลน์วัยเก๋า 3. Yo Digital Literacy รู้ทันสื่อต่อต้านข่าวลวงข่าวปลอม 4. Yo Influencer สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ 5. AI for Senior รู้จักเข้าใจใช้ประโยชน์จาก AI กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม